สวัสดีครับ ผม Komkrit Aree นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอน วิธีการแก้ปัญหา ในกรณีที่ เราทำบทเรียนด้วย Adobe Captivate 8 นะครับ แต่ว่ามันไม่แสดงผล เฉพาะบน Google Chrome นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ซึ่งน่าจะต้องมีการอัปเดตก่อนนะครับ แต่ผมก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นวิธีง่ายๆนะครับ ในการที่จะมาแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ ซึ่งในกรณีที่มันไม่แสดงผลบน Google Chrome นะครับ มันก็จะพานไปไม่แสดงผลบนมือถือด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นปัญหาที่น่าปวดหัวเลยทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ ผมเปิด Firefox ขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ
สวัสดีครับ เรื่องโบรชัวร์ที่จะให้ผลิตนะครับ ผมทราบว่างานมันด่วนแต่
นะบน Firefox ไม่มีปัญหานะครับ เสียงเล่นได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวผมลองเปิด IE นะครับ อันนี้เป็น IE เวอร์ชัน11 นะครับ
สวัสดีครับ เรื่องโบรชัวร์ที่จะให้ผลิตนะครับ
นะครับสำหรับ IE ก็ไม่มีปัญหานะครับ คราวนี้ลองมาเป็นบน Chrome นะครับ ซึ่งบน Chrome เนี่ย ผมใช้เวอร์ชัน เดี๋ยวขอเช็คเวอร์ชันก่อนนะครับ เป็นเวอร์ชัน48 นะครับ เดี๋ยวเราลองมา run ดูนะครับ เนี่ยฮะ หน้าจอนิ่งนะครับ ไม่แสดงผลอะไรนะครับ ก็ตอนแรกก็ปวดหัวอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ก็ลองค้นไปค้นมานะครับ ก็จนเจอเทคนิคนะครับ ที่จะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องนี้ได้นะครับ เมื่อเรา export เป็น HTML หรือว่าเป็น Flash ออกมาแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราก็ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปที่ไฟล์ zip นะครับ แล้วก็ไปที่ Assets นะครับ ไปที่ JS นะครับ เราจะเห็นไฟล์ที่ชื่อ cpm.js นะครับ ให้เราทำการลากออกมาเลยนะครับ ลากออกมาจากไฟล์ zip นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไป unzip มันนะครับ จากนั้นนี่ให้เปิดด้วย text editor นะครับ หรือว่าเป็น notepad ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะลองใช้ Notepad นะครับ ให้คลิกขวาแล้วเลือก Open with Notepad นะครับ นะจากนั้นนะครับให้ไปที่เมนู Edit นะฮะ แล้วเลือก Replace นะครับ ให้เราค้นหาคำว่า Note on นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้ replace เป็น start นะครับ นะจากนั้นก็กด replace all นะครับ นะฮะ ถัดมานะครับให้เปลี่ยนตรงไฟล์ what นะครับเป็น note off นะครับ แล้วตรง replace ให้เปลี่ยนเป็น stop นะครับ แล้วก็กด replace all นะครับ โอเคนะครับ ปิดไป จากนั้นกดไฟล์แล้วก็ save นะครับ ปิดไปเลยนะครับ แล้วก็ให้เราทำการลากไฟล์ CPM ที่เราแก้ไขนะครับ กลับไปที่เดิมนะครับ เลือก replace นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ลองไปอัปโหลดใหม่นะครับ ในนี้ผมจะลองอัปโหลดใหม่เลยนะครับ ตัว LMS ที่ผม test นะครับเป็น Moodle นะครับ ผมเลือก choose zip ใหม่นะครับ อันเก่าเดี๋ยวลบทิ้งก่อน แล้วอัปโหลดนะครับ โอเคนะครับ ถ้ามันยังไม่มานะครับจะต้องไปเคลียร์ cache ก่อนนะครับ ไปที่ล้างข้อมูลการท่องเว็บนะครับ แล้วก็ล้างข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกครั้งนะครับ กด refresh นะครับ อาจจะต้องล็อกอินเข้าอีกรอบหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ เรื่องโบชัวร์
โอเคครับ นี่ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหานะครับ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับที่มาฝากกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมมีอะไรดีๆมาฝากอีกก็เดี๋ยวคอยติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ